พี่ทองมาจัดให้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็น สี่ ประตูยกสูงอ่าตั้งแต่เกรด L ขึ้นไปจนถึงเกรด Z นะครับยังไม่ต้องถึง Z P นะครับผมเอาแค่ L กับ Z พอสำหรับรุ่นยกสูง สี่ ประตู ตอนนี้พี่ทองจัดโปรโมชั่นที่วางดาว สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับโปรโมชั่นนี้สามารถจะเลือกเป็นรถเดิมๆหรือจะเลือกเป็นโปรโมชั่นพร้อมแม็กพร้อมอ่าจัดทรงให้ได้ก็จัดยีราฟแคระให้ได้เลยนะครับโปรโมชั่นนี้จะผ่อนไม่หนักมากนะครับก็จะผ่อนประมาณหมื่นต้นๆแต่เริ่มต้นวางดาวที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมขอย้ำว่าโปรโมชั่นนี้ทำให้ผ่านง่ายนะครับแล้วก็จะผ่อนไม่หนักมาก ขอเพียงเงื่อนไขเป็นแบบนี้นะครับขอเพียงไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่มีประวัติล่าช้า มีแท็กซิ่งได้นะครับเคยเซ็นไฟแนนซ์มาแล้วมีแท็กซิ่งได้ทั้งหมดสองครั้งไม่เกินสองครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดแท็กซิ่งครั้งเดียวยิ่งดียิ่งผ่านง่ายมากๆแท็กซิ่งคือเคยไปขอสินเชื่ออะไรมาก่อนอาทิเช่นไปยื่นอขอสินเชื่อผ่อนโทรศัพท์อะไรประเภทนี้มันจะขึ้นเป็นแท็กซิ่งเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดไปเจอเซลล์ที่ทำเรื่องไม่เป็นเราจะเสียแท็กซิ่งฟรีๆแล้วก็เสียประวัติล่าช้าไปอีกจะกลายเป็นประวัติไปด้วยนะครับประวัติเสียแบล็คลิสต์ไปเปล่าเอาเป็นว่าแท็กซิ่งขอไม่เกินสองครั้งพี่ทองช่วยให้ออกรถได้นะครับผมแล้วก็ผ่อนไม่หนักมากด้วยนะครับกรณีถ้าเป็นรุ่นยกสูงตอนนี้ลูกค้าที่ขอสินเชื่อระหว่างรุ่นยกสูงและรุ่นอ่าตัวตัวต่ำตัวเตี้ยเนาะตอนนี้ไฟแนนซ์ของตัวสูงจะผ่านง่ายกว่ายื่นไฟแนนซ์ตัวสูงจะผ่านง่ายกว่าเพราะว่าหนี้เสียของสี่ประตูตัวเตี้ยหรือว่าแคปตัวเตี้ยตอนนี้จะจะเยอะมากนะครับอ่าไฟแนนซ์ก็เลยมองเป็นว่าตลาดบนเนาะตลาดรุ่นยกสูงก็จะผ่านง่ายกว่าขอเพียงนะครับพนักงานเงินเดือนประจำนะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปก็สามารถเช่าซื้อคนเดียวได้แล้วนะครับอาชีพค้าขายก็ <coughs> ขอให้มีหน้าร้านชัดเจนขอโทษด้วยนะครับ <coughs> โอเคถ้าอาชีพค้าขายมีหน้าร้านชัดเจนหรือค้าขายมีตลาดนัดแต่มีรถยนต์ในในธุรกิจอย่างนี้ผ่านง่ายโอเคครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ